ศิลปะส่องใจ คือแสงชัยส่องทาง สว่างเอื้อมแดนแผ่นดินบ้านศิลปะ ศุภ’กณิษฐ สว่างเอื้อมแดนแผ่นดินบ้านศิลปะ ศุภ’กณิษฐ
ครับวันนี้เราอยู่ที่ชุมแสง จะพาไปเยี่ยมชมบ้านศิลปะ ศุภ’กณิษฐนะครับ ไปตามกันไปดู
บ้านศิลปะ ศุภ’กณิษฐนะ สำหรับบ้านหลังนี้เราก็ เป็นเป็นที่เก็บเป็นที่แสดงงานของผมทั้งหมด แล้วก็จะมีของศิลปินอื่นที่ท่านมอบมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะเป็นแหล่งเรียนรู้กับคนในชุมชน เพราะฉะนั้นสโลแกนที่เราใช้ก็คือใช้คำนี้ ใช้คำว่า
เอ่อความสัมพันธ์ของของอาจารย์จิ๋มกับอาจารย์วสันต์น่ะตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยแลกเปลี่ยนเรื่องศิลปะหรืออะไรบ้างไหมแต่ว่าอยากรู้เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวก่อน
ไอ้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนี่พอหลังจากวสันต์มามาอยู่ที่นี่แล้วผมก็จะสนิทกับคุณแม่ คือพูดง่ายๆว่าเย็นไปก็จะไปกินข้าวคุยกับแม่ซะมากกว่า ทีนี้ผมเนี่ยพอเวลาก็ทำงานไม่เป็นรบกวนวสันต์หรอกผมก็จะไปคุยกับแม่
อาจารย์จิ๋มช่วงนั้นมีคนมาชุมแสงนี่เพราะบ้านอาจารย์จิ๋มนี่คือฉากละครเลยนะบรรยากาศข้างหน้าเนี่ยไอ้ feedback จากละคร on air แล้วอะ
ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห
คนมาเยอะขนาดไหน
ก็คือทั้งจัดมินิมาราธอนอะไรคือทุกอย่างมันจะมาลงที่ชุมแสงหมดอะเราก็พูดเล่นๆว่าไอ้ห่าตื่นวัวตื่นควายเอาอยู่เว้ยตื่นคนเอาไม่อยู่เว้ย โอ้โหแล้วมาเนี่ยนะที่ไม่มีจอดอะเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะทรายตั้งแต่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะยนไปถึงนู่นอะริมน้ำอะ
ละครเนี่ยมันสื่อสารไปถึงคนไกลแล้วมันเร็วมาก แล้วทำยังไงล่ะเรามีศิลปินหลายคนมาก ที่อยู่ที่ชุมแสงอะเราทำไงให้กระแสศิลปะเนี่ยแบบ มันเกิดขึ้นในชุมแสง
ก็คุยกันว่าเฮ้ยไว้ตอนนี้คนมันมาเยอะเลยเว้ยเราทำไงจะโปรโมทแบบคล้ายๆที่ครูกาดบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดชุมบ้านหมู่บ้านมันดีนะ แต่ว่าไอ้ชุมแสงมันขาดไอ้ไอ้บ้านศิลป์น่ะ นะไว้บอกเฮ้ยบ้านนี้ใครวะ บอกถึงเรา
เออ
เฮ้ยเอาดิคือพอเราทำงานไว้มันจะมาคุยว่าเฮ้ยถึงงานมึงตั้งเยอะแล้วเนี่ยไปใส่กรอบนี่เอาเลยเพราะกงกรรมมันกำลังจะมาก็ทำความสะอาดติดกระจกใหม่ก็เอากรอบรูป ที่วาดวาดนะไปใส่ใส่เสร็จ ก็เป็นจังหวะไอ้ที่พวกเขามาเที่ยวกงกรรมมันเนี่ยคือกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะมาดูงานผมนะครับกลายเป็นว่ามาใช้สถานที่ผมมาถ่ายรูป ถ่ายคู่กับป้ายแล้วงานผมไม่ดูเลย ก็เหมือนกับที่นี่เป็นเป็นแหล่งที่เขาเขาจะได้มาสัมผัส
เซลฟี่กัน
ส่วนผมก็ดีใจอ่ะก็คือผมก็ทำ record ไว้ทำสมุดว่าคุณมาเยี่ยมก็เยี่ยมนะบางทีมาจากภูเก็ตนะ
ก็ดี ดีดีเป็นส่วนที่ดี ค่ะ
มากันให้เต็มบ้านนั่งกันนะนะเราก็เล่าให้เขาฟังว่าถ้าเกิดไอเดียเหล่านี้สามารถจะไปทำในที่อื่นได้ นะมันก็จะเป็นแหล่งเพาะบ่มในเรื่องศิลปะใจข้อเท็จจริงของคนปากน้ำโพเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นคนที่มีฝีมือแต่เป็นเสือเฝ้าถ้ำวัชระเนี่ยเขาก็คนนครสวรรค์นะวัดเทศเนี่ยแต่ว่าเขาก็อยู่ถ้ำเขาไงเขาก็ไม่ได้มา
ค่ะ ทำใครทำมันเงี้ย
ก็คือ บ้านใครบ้านมันต่างคนต่างทำไม่ได้มาค่อยมาวิสาสะคุยกันอะไรอย่างนี้
อาจารย์จิ๋มรู้แล้วว่าตัวเองชอบงานศิลปะแล้วก็ทำงานศิลปะแต่อะไรที่ทำให้ต้องไปเป็นด็อกเตอร์
อ๋อตอนนั้นมันคือไอ้นี่มันสายวิชาชีพที่ผมเรียนทำการศึกษาเนี่ยก็ปรากฏว่าพอเราเป็นผู้บริหารสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนประถมที่ไปเป็นผู้บริหารที่ขาดและไม่มีครูศิลปะ เราเป็นผอ.เองต้องลงไปสอนศิลปะมันก็มีความรู้สึกว่าเออเว้ยถ้าเราไม่เป็นอีกสักคนหนึ่งเนี่ยนะยิ่งไม่พนันเลยเออไอช่วงนั้นก็มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้สอนในศาสตร์ที่ที่เรารักอ่ะ
ฟื้นฟูฟื้น
นะแล้วก็เราก็มีการสาธิตให้เด็กดูอะไรเงี้ยนะภาพเอกลงมันว่าอย่างนี้เว้ยอะไรเงี้ยนะแล้วก็สวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ให้รู้ว่าเอกลงมันคืออะไรวิชาทัศนศิลป์แต่ผอ.ก็จะมาสอนเพราะว่าผอ.รักเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็เชื่อว่า
อืม
สอนในเรื่องที่ตัวเองรู้เนี่ยมันไม่ผิดหรอกถ้าเกิดแล้วเราไม่รู้ไปสอนเนี่ยมันผิดใช่ไหม
อืมใช่ เอ้าก็อย่างนี้อาจารย์ก็เป็นคนเขียนหลักสูตรด้วยนะ
คือหลักสูตรกระทรวงศึกษาเขากำหนดเหมือนกันอยู่แล้วแต่นี่ว่าไอ้ตรงส่วนเนื้อหาที่ในในหลักสูตรอาจจะไม่มีวูดคัตเนี่ยเราก็มาเพิ่มให้เด็กอะไรเงี้ยนะตอนอยู่โชติเนี่ยเราก็วูดคัตด้วยทั้งปั้นทั้งคือครูกาดสอนให้เราหมดพอเราไปเรียนจนถึงไปถึงปริญญาเอกเนี่ยเรา
ค่ะ
ไปนิเทศไปโรงเรียนต่างๆแล้วก็พบเหมือนกันทั้งทั้งทั้งจังหวัดอะถ้าพูดถึงนะ แล้วก็มานั่งคิดว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ศิลปะมันจะไปเฟื่องฟูเหมือนยาประเทศเขายังไงว่าที่มันเรียกศิวิไลยังไงวะเนี่ยพอหลังจากที่เราได้ประสบการณ์การจัดค่ายอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็บอกเฮ้ยเกษียณแล้วเอาไว้เราอยากจะทำสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็สองคนก็ไว้เพื่อนเกอขึ้นรถไปเอาเฟรมไปกระดาษไปก็แบบโจมจู่โจมโรงเรียนนะเราไปถึงว่าพอครับเอาพี่จิ๋มมาไงวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาสอนศิลปะเด็กเลยว่าขอเด็กปสี่ปห้าปหกนะชั่วโมงเดียว
น้อยเป็น
แล้วก็จะมากระดาษมาน้ำฉีดอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าได้ไหมไม่ต้องตั้งใจเลยไม่ต้องหนานะอะไรเงี้ย เด็กก็อ้าวเอาสีนะเอาสีผสมอาหารเข้าตั้งวงตั้งกลุ่ม
มันเป็นการลงทุนที่แบบว่าคุ้มค่ามากเนาะเท่าไหร่พี่
ซองละสองบาท ซองละสองบาทผสมน้ำได้เท่ากับขวดนึงอ่ะขวดสเปรย์ใหญ่ๆนะ
อืม มันคือ food grade คือสามารถกินได้ แล้วถ้าเขาทดลองมาแล้วว่าสีมันดีอ่ะเจ๋งมาก
กระดาษที่เอาไปก็ ครั้งหนึ่งครั้งสองลองไอ้นี่อยู่ทดลองเลยเดี๋ยวอันที่สามอันที่สามเนี่ย present นะต้องเอามาโชว์กันเพราะบางคนพวกไอเด็กบางคนเนี่ยมันมันมีดื้อเหมือนกัน แล้วก็บอกไม่ได้นะถ้าใครไม่มีวิ่งรอบสนามเลยเราก็พูดอย่างนี้นะไอ้เหรอครับแล้วก็ทำ <laughs> ก็ทำเสร็จก็เอามาอวดเชือกขึงต้นไม้เข้า ที่หนีบผ้า เหน็บเหน็บเหน็บโอ้โหก็เป็นแถบเลย ก็ยืนถ่ายรูปกันโอ้ยมีความสุขเด็กกันนะแล้วเราก็ไม่ได้ว่าไปจัดเขาว่าไอ้นี่มันจะต้อง
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ยอดเยี่ยมดีเลิศอะไรเงี้ยโอ้สวยมากอะไร
ที่จะบอกน้องๆเด็กๆที่ดูรายการเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ เด็กยุคใหม่เนี่ยเพราะทุกคนบอกว่าการเป็นศิลปินคือไส้แห้งถูกปะ แล้วอะไรล่ะเอาอะไรยืนยันเอาอะไรที่บอกให้คุณจิ๋มบอกเลย
ในความเป็นตัวของเราคือเรารักมันจริงหรือเปล่าศิลปะ
อืม
และสองเราได้ฝึกฝนฝีมือหรือว่า ความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมฝีมือมันต้องมีแล้วมาสร้างสรรค์เอาสองอันมาเมิดกันมันถึงจะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าของใหม่ขึ้นจะไม่ซ้ำคนเดิมเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะฝากว่า ความรักในงาน เพราะศิลปะนี่คือการทำงานเท่านั้น คุณจะมาหวังว่าคุณมีพรสวรรค์แต่คุณไม่ทำงานอ่ะ
อืม
มีชิ้นเดียวแล้วก็ตายไปเลยมันก็ไม่มันก็อย่างนั้นแหละคือสิ่งแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ข้อสรุปของผมก็คือว่า
อ่าฮะ
ผมได้ครูดี ผมมีจิตวิญญาณในเรื่องนี้ผมได้เพื่อนที่ที่เป็นตัวอย่างว่าตลอดชีวิตของเพื่อนอ่ะมันไม่หักเหไปอย่างอื่นไง
อืม ใช
ถูกไหม่แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำแล้วผมถามว่าผมก็ทำจนหลังเกษียณมันก็ไม่ได้สายเพราะว่าผมตั้งร้อยปีจะตายผมทำได้สี่สิบปีถูกไหม ถ้าผมมีแรงจับภูกันเมื่อไหร่ผมก็ยังทำอ่ะ
ใช่ โอ้
เออแต่ถ้าเกิดไม่มีผมอาจจะใช้ปาก
งั้น
<laughs> ผมก็จะทำจนตาย
ต้องมีคน เพราะฉะนั้นน่ะอยากถามอีกเป็นศิลปินไม่ใช่แห้งใช่ไหม
โอ้ยศิลปินผมว่าไม่ไส้แห้งก็คือขอให้คุณทำจริงๆหนึ่งไส้ไม่แห้งแล้วถ้าคุณมีความสุขอะ ความสุขมันอิ่มนะมันทำงานอะแล้วหลังจากนั้นคนมาชอบงานของเรามันมีความสุขอีก แล้วถ้าเป็นเนื้อคู่ของรูปนั้นมันยังมีความสุขอีกเพราะว่าถ้าเราทำงานเยอะๆเราเก็บไว้ดูคนเดียวอ่ะโอ้ยไม่เห็นไม่เห็นจะตัวมากไปหน่อยเหรอใช่ไหมบางคนเขาบอกว่าเหมือนลูกเลยเป็นลูกสาวเราขอลูกสาวได้ไหมผมจะไปดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยถามว่าเราก็พร้อมจะทำงานถูกไหมตัวเองผมยังชื่นชมนะวสันต์นะใครดู ภาพของ Vasan นี่บอกได้เลยเนี่ย Vasan Sitthiket จะไม่แปรผันอย่างอื่น จะไม่ว่าจะเป็นอีโรติกไม่ว่าอะไรแล้วนะผมได้ดูออกทันทีอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ใส่แห้งหรอก
คลิปเนี้ยเราได้อะไรเยอะมากเลยจากคุณจิ๋มแต่จริงมันยังเหลืออีกอย่างนึง เราเนี่ยอยากจะถามเรื่อง กลุ่มแก๊งของบานชื่น ที่มีศัพท์ประหลาดประหลาด ที่ทุกคนไม่เข้าใจ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ครูจิ๋มกับอาจารย์วสันต์คุยกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะถามแล้วก็ให้ให้ให้ตอบให้ตอบอ่ะโอเคคำที่หนึ่งมา
ทุบเหล็ก
ทุเรศ พอและอัน
พอแล้ว
ครูจิ๋มครูจิ๋ม
กวนโอวัลติน
กวนตีนน้ำเย็น
กินน้ำเย็น <laughs> ก็คือหมายถึงอย่างเงี้ย คือแบบเออก็คือแบบแกนฟัง
เป็นฟัง
ก็แก่
แม่ละเมียด
เนี่ย ทำผวน
หัวนั่นคือเป็นหัวเรื่องอะไรคือคือมันแล้วแต่จังหวะที่เราจะคุยกัน
สนุกจังเลยอ่ะทำไมมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นนะในช่วงนั้นนี่คือ เป็นหนุ่มๆกันไหมพี่
มันมันเหมือนกับคล้ายๆเป็นภาษาที่ เมื่อก่อนมันจะมีสิมจอซูหมออะไรมันเป็นภาษาอย่างนั้นนะแต่เราก็จะหลีกเลี่ยงไม่ใช้เราก็จะมาใช้ศัพท์บานชื่นคือศัพท์พวกบ้าๆนะก็เรียกบานชื่นเนี่ยหมายถึงว่าพวก
อืมคำผวน
อืม
บวมๆอะไรเงี้ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เอออะไรเงี้ย
งง
น่ารักอ่ะ ที่เป็นศิลปินทุกวันนี้ และอยู่ที่ชุมแสงไกลปืนเที่ยงอะใช้คำนี้เนาะให้กำลังใจเด็กที่แบบมันกำลังอยากเป็นศิลปินแล้วแม่งไม่รู้เว้ยว่าจะแบบมันจะเป็นได้ไงเนี่ย
สำหรับบ้านนี้นะผมผมถือว่าบ้านศิลปะเนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะ คนที่มาก็นอกจากจะรับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้นะมันมีอยู่สองอย่างความจริงมันแปรผันไปได้ มันเป็นเรื่องตามกฎแต่ความรู้เนี่ยมันยังไงมันก็เรียนไม่จบ ให้คุณจบศิลปะมาโดยตรงผมไม่จบ บางครั้งอ่ะหนทางมันก็ไปเจอกันอย่างคณิตศาสตร์ผมเรียนเนี่ยมันกดตายตัวศูนย์ถึงเก้ามีเลขสิบตัวไม่เคยมีเลขมากกว่านี้ แต่ศิลปะนี่ครับมันเป็นเป็นการเปิดมโนคติมโนทัศน์ที่เรียกว่าจินตนาการโดยแท้ เราจะใส่อะไรไปไม่มีผิดมีถูก บุคคลเนี่ยมันมันมีช่วงอารมณ์ใช่ไหมช่วงรักช่วงโศกช่วงสนุกเฮฮาทีนี้ถ้าเกิดเราใส่บรรยากาศพวกนี้สามารถที่คนมามาเสพงานมาดูงานเนี่ยมันได้พบผมเอง บอกได้เลยว่าผมยินดีที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของของเด็กๆและเยาวชน และที่นี่เปิดให้ดูฟรี แล้วก็เราจะพูดง่ายๆว่ามีทั้งแนวรับและแนวรบก็คือออกไปตามโรงเรียนเสาร์อาทิตย์เด็กๆมาลูกหลานมาทำกิจกรรมก็มาทำชุมแสงก็เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าคนที่มาไม่ได้มาดูกงกรรมอย่างเดียว
ค่ะใช่
เพราะตอนนี้มาไกลๆเนี่ยเป็นพวกศิลปินอย่างพวกน้องๆอ่ะศิลปากรก็มาดูมันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไงถูกไหม เพราะฉะนั้นพอมาชุมแสงเฮ้ยไม่ใช่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปดูถ่ายรูปกับป้ายกงกรรมเฮ้ยเดี๋ยวไปบ้านอาจารย์จิมเออไปบ้านศิลปะ
<laughs> ใช่ละ ใช่ไปบ้านอาจารย์จิมไปบ้านคุณพี่ไว้ศักดิ์สิริ
อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปบ้านเอาไว้ได้เออเดี๋ยวไปดูนี่ลินคมเขาแค่สิบเอ็ดขวบนี่เห็นไหม
เออวาดรูปเนาะนู่นนี่นั่น
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันนะ
นะคะได้ความรู้เยอะมากจริงๆ เออได้ไฟด้วยโหเห็นว่าฝากแฟนรายการหน่อย
ก็ยินดีนะแล้วก็ในส่วนเนี้ยที่วันนี้ทรายกับวสันต์ได้มาที่บ้านศิลปะ แฟนที่เป็นแฟนเพจของของผมผมขอแนะนำก็คือ Rebel Art Space กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปให้มากๆเพราะเชื่อว่า พวกเราจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยมันต้องมีสื่อ และผมดูรายการเนี่ยผมชอบเพราะว่าเพื่อนและน้องผมเนี่ยเดินทางไปทั่วประเทศไปดูทั่วโลกไปดูมิวเซียมไป ไปแสดงงานร่วมกับศิลปินอ่ะซึ่งเขาออกเป็นระดับโลกละเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเรามัวงมโขงกับกะลาที่เรามีอยู่อ่ะ แล้วเราโผล่มาโหเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยให้ดูรายการนี้เราจะเปิดโลกทัศน์ว่า เราเนี่ยมันแค่ทรายเม็ดเดียวที่ชายหาดดูรายการนี้ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปดูโมนาลิซาที่นู่นเพราะที่นี่เขาจะมี นะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มีเพื่อนต่างประเทศที่สามารถลิงก์กันได้อ่าโอเคขอบคุณที่เชิญ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เชิญชวนเชิญชวนนะ ครับ